สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับวิชาภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวลองมาทายกันดูซิว่าวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกครั้งกับวิชาภาษาไทยแสนสนุกค่ะ น้องๆเคยสังเกตไหมคะว่าคำในภาษาไทยของเราเนี่ย มีเครื่องหมายที่เรียกว่า วรรณยุกต์กำกับอยู่ด้านบนของคำ ซึ่งเจ้าตัววรรณยุกต์นี้เอง ที่ทำให้เวลาเราอ่านออกเสียงแล้ว เกิดเสียงสูงๆต่ำๆแตกต่างกัน น้องๆทราบไหมคะว่า วรรณยุกต์ในภาษาไทยมีอะไรบ้าง ถ้าไม่ทราบ เราไปหาคำตอบด้วยกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับวรรณยุกต์ในภาษาไทย เรามาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ สระในภาษาไทยมีอยู่ด้วยกัน สามสิบสอง เสียง ว่าแล้วก็ไปทบทวนเสียงสระพร้อมกันอีกครั้งนะคะ อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เอะ เอ แอะ แอ โอ โอ อ อ อว อัว เอีย เอีย เอือ เอือ เอะ เออ อัม ไอ ไอ เอา รึ รือ ลึ ลือ ทบทวนความรู้กันไปแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาของการเรียนรู้วรรณยุกต์ในภาษาไทยกันแล้วล่ะค่ะ วรรณยุกต์ในภาษาไทยจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า เสียง สี่รูป คือ เสียงสามัญ ซึ่งเป็นเสียงปกติไม่มีรูปวรรณยุกต์ เสียงเอก เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์เอก เสียงโท เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์โท เสียงตรี เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์ตรี และเสียงจัตวา เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์จัตวา วรรณยุกต์จะเขียนไว้ด้านบนพยัญชนะต้นของคำ เวลาที่น้องๆเขียนคำหนึ่งคำด้วยวรรณยุกต์ที่แตกต่างกัน จะทำให้คำนั้นๆเกิดเสียงสูงต่ำ และทำให้มีความหมายแตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น คำว่า ปา คำนี้น้องๆสังเกตไหมคะ ว่าไม่มีเครื่องหมายอะไรด้านบนพยัญชนะต้นของคำเลย แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีวรรณยุกต์นะคะ คำว่าปา แม้ว่าจะไม่มีเครื่องหมาย แต่มีเสียงวรรณยุกต์ นั่นคือ เสียงสามัญ ซึ่งปอปลาเป็นอักษรกลาง เมื่อผสมกับสระอา ซึ่งเป็นสระเสียงยาว จะทำให้ไม่มีรูปวรรณยุกต์ เป็นเสียงสามัญค่ะ ปา หมายถึง การขว้างปาสิ่งของ ถ้าน้องๆเติมไม้เอกด้านบนพยัญชนะต้นของคำว่า ปา คือตัวปอปลา แบบนี้ คำว่าปา จะเปลี่ยนเสียงเป็นคำว่า ป่า และมีความหมายเปลี่ยนเป็นอีกความหมายทันที คือ ป่า หมายถึง ป่า หรือสถานที่ที่มีต้นไม้ ภูเขา และสัตว์ต่างๆ แต่หากน้องๆเปลี่ยนจากไม้เอก เป็นไม้โท ด้านบนพยัญชนะตัวต้น คำว่าป่า ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า ป้า ป้า หมายถึง พี่สาวของคุณพ่อ หรือคุณแม่ ต่อไปถ้าเปลี่ยนจากไม้โท เป็นไม้ตรี จากคำว่าป้า ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า ป๊า ป๊า หมายถึง เป็นคำที่ใช้เรียกคุณพ่อในบางภาษา และสุดท้าย ถ้าเปลี่ยนจากไม้ตรีเป็นไม้จัตวา จากคำว่า ป๊า ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า ป๋า ป๋า หมายถึง เป็นคำที่ใช้เรียกคุณพ่อในบางภาษา เห็นไหมคะว่าการใช้วรรณยุกต์ในคำหนึ่งคำทำให้ความหมายเปลี่ยนไปจริงๆ ถ้าอย่างนั้นน้องๆจะต้องผันวรรณยุกต์ด้วยความระมัดระวังนะคะ วันนี้พี่ก็มีเทคนิคการผันวรรณยุกต์มาฝากค่ะ ให้น้องๆชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้วค่ะ หันฝ่ามือเข้าหาตนเองแบบนี้ เราจะให้นิ้วโป้งของเราเป็นเสียงสามัญ ให้นิ้วชี้เป็นเสียงเอก เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์เอก ให้นิ้วกลางเป็นเสียงโท เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์โท ให้นิ้วนางเป็นเสียงตรี เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์ตรี และให้นิ้วก้อยของเราเป็นเสียงจัตวา เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์จัตวา เอาล่ะ ออกเสียงนับตามกันอีกครั้งนะคะ สามัญ เอก โท ตรี จัตวา เรามาแทนเสียงวรรณยุกต์ด้วยคำว่า ปากันดีกว่านะคะ คำว่าปา ซึ่งเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ น้องๆช่วยกันผันคำว่า ปานะคะ ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า น้องๆอย่าลืมนำความรู้ที่ได้เรียนไปในวันนี้ กลับไปทบทวนด้วยการลองคิดดูสิว่าคำต่างๆที่น้องๆใช้ในชีวิตประจำวัน ผันด้วยเสียงวรรณยุกต์ใด รับรองว่าน้องๆจะต้องผันวรรณยุกต์ได้อย่างแม่นยำและถูกต้องอย่างแน่นอนค่ะ เวลาของความสนุกในวันนี้หมดลงแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ